สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูไข่ที่เราฟักไว้นะครับ มาดูกันว่าเชื้อมันเดินหรือยังนะครับ ไปดูกันเลยครับ อ่านะครับเราก็มาดูลูกแรกกันเลย นี่วิธีที่ใช้ก็เอาเป็นไฟโทรศัพท์นะครับ มาส่องกับไข่นะครับ ลูกแรกนะครับ ไม่ค่อยชัดนะครับ นี่เชื้อยังไม่เดินนะครับ ลูกแรก ไปลูกต่อไปกันเลยครับ นี่ลูกที่สองครับ ใกล้ๆครับ นี่เชื้อเดินแล้วนะครับ เดินเยอะด้วย นี่ นี่นะครับ ถ้าดูดีๆเหมือน มันจะเห็นเหมือนลูกนกกำลังขยับอยู่นะครับ ด้านในไข่ นี่นะครับ ลูกนี้ก็มีลุ้นนะครับ มีเชื้ออยู่นะครับ นี่ ลูกนกกำลังขยับอยู่นะครับ ดูใบตัดไปเลยครับ เชื้อเดินไม่ดีเลยอะครับ นี่ก็เชื้อเดินแล้วนะครับ นี่ครับเชื้อเดินแล้ว ลูกถัดไปเลยครับ นี่ก็เชื้อเดินแล้วครับ ลูกนกกำลังดิ้นเลยครับลูกนก วันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ กับไข่ห้าฟอง แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ